ชิคจะพาทุกคนนะคะมาทานอาหารร้านของเชฟอันซองแจค่ะ กรรมการ Culinary Class Wars ค่ะ เป็นรายการอาหารที่ดังมาก ๆ ใน Netflix เลยค่ะ ราคา 1 ล้านเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าคุ้มไหมชิคก็อยู่ที่ร้าน mosu นะคะ ที่โซลค่ะชิคก็ดูใน Netflix นะคะ แล้วก็อยากจะมาทานร้านนี้มาก ๆ เลยค่ะ ก็เลยบินมาเลยค่ะก็มาฉลองวันเกิดของชิคเองนะคะ แล้วก็มาฉลองวันเกิดของมีด้วยค่ะเพราะว่าเราเกิดใกล้ ๆ กันนะคะ มาถึงก็เปิดแชมเปญนะคะ ฉลองก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คำแรกมาเสิร์ฟแล้วนะคำแรกนะคะก็จะเป็น one bite ค่ะ เป็นกุ้งแบบนี้นะคะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นทุกคำที่กินเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ชิคจะได้ทาน fine dining นะคะ ที่เป็นอาหารเกาหลีค่ะรสชาตินะคะ แต่ละคำคือจะมีความแตกต่างกันมากๆเลยนะคะมาแล้วค่ะทุกคนคำนี้คือเขามาเป็นทาร์ตแบบนี้แล้วเขาก็มีเห็ดข้างบนเดี๋ยวจะบอกว่ามันอร่อยมากๆๆๆๆสุดๆไปเลยค่ะโอ้แล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวอันเนี้ยเขาคือ abalone ตัวใหญ่มากๆคนแล้วคืออยากจะบอกว่ากัดไปมันมีความกรอบข้างนอกนะคะ แล้วข้างในมันมีความเป็นแบบ firm แล้วก็เด้งแล้วก็มันแบบโอ้โหได้รสชาติของเป๋าฮือที่มันอร่อยมากเลยค่ะเนี่ยสุดท้ายชิงไม่กัดทุกคนชิงก็กินเข้าไปทั้งอันเลยอะเพราะอดใจไม่ไหวนะคะ อันเนี้ยเชฟบอกว่าทำมาให้พิเศษเลยนะคะเขาจะหน้าตาเหมือนสลัดนะทุกคนแต่ว่ามัน fresh มากๆเลยค่ะ คือมันจะมีผักต่างๆอะชิก็เป็นคนที่ชอบกิน wild vegetable มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็มีหอยเชลล์ด้วยนะคะ คือมันสดชื่นมากเลยค่ะ สมแล้วนะคะ ที่เชฟมาทำพิเศษให้ดีใจมากๆเลยค่ะ มาที่จานนี้แล้วค่ะ คืออยากจะบอกทุกคนเวลามาทานแบบนี้นะชิคจะทานแชมเปญได้เพลินสุดๆเลยค่ะดูทุกคนเห็นเส้นๆอันเนี้ยมันเหมือนเป็นเส้นที่ทำจากผักนะคะ อันเนี้ยมันได้ความแปลกใหม่ดีค่ะ มันเส้นมันจะกรึบๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบผักก็อาจจะไม่ได้ love มากนะคะ ถึงอันนี้แล้วค่ะทุกคนมาตื่นเต้นไปพร้อมกันข้างบนเห็นเขียวๆนั่นคือวาซาบินะคะ ข้างในเป็นไส้อะไรคะอุ้ยเนี่ยทุกคนข้างในเป็นไส้อูนิที่ห่อมาแบบนี้อะทุกคน get ป้าคือเรากินเข้าไปแล้วข้างในมีความหวานหอมละมุนนะคะ ที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยคือไอศกรีมที่ทำรสชาติมาเป็นขนมปัง sourdough ค่ะทุกคนแล้วก็กินกับ olive oil ทุกคนลอง imagine oh my goodness คือมันอร่อยมากๆเลยนะคะ มาแบบตัดให้มันเย็นก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทานอันนี้กัน ทุกคนเห็นไหมเขาให้คาเวียร์แบบเยอะมากๆเลยนะคะ จานนี้เป็นปลา turbot นะคะ ที่แบบทำทุกอย่างมา perfect กำลังดีเลยค่ะ คือกินเท่าไหร่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมดูสิเลียจานแบบผักจิ๋วๆที่เขาหั่นมาเล็กๆคือชิกินหมดเลยนะคือพี่เขาไม่ต้องล้างจานเลยอะทุกคนนี่ค่ะ จานอันนี้ทุกคนเห็นมาเขาจะมาเป็นทาร์ตใช่ไหมคะคือเขาได้ inspiration มาจาก apple tartine ค่ะทุกคนจิ้มกับ honey นะคะ อยากจะบอกว่าทุกคนชิคชอบมากเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือเลียจานอันที่สองนะคะ คือเกลี้ยงไปเลยนะคะ นี่ทุกคนจานเนี้ยที่เชฟเสิร์ฟในรายการ Netflix ด้วยนะคะ คือมันเป็นเนี่ยทุกคนคุณเป็นทรัฟเฟิลนะคะ เป็นแบบพาสต้าที่แบบ oh my god ทุกคนกินแล้วมันหยุดไม่ได้อะเนี่ยชิกินเข้าไปเรียกว่ายัดเข้าไปทั้งคำแบบใหญ่ ๆ เลยอะแล้วแบบว่าเนี่ยพูดแล้วก็หิวนะคะ มาแล้วค่ะ ถึง main เป็นเนื้อฮานูนะคะ เป็นเนื้อที่แบบว่าที่เขาบอกว่าแพงที่สุด แล้วก็แบบว่าคนเกาหลีชอบกินในเทศกาลเฉลิมฉลองเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเนื้อมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ เนี่ยแล้วเขาเสิร์ฟมากับผักทุกคนกินแล้วมันเข้ากันมาก แบบชิคกินแล้วแบบหยุดไม่ได้ มาถึง